โอเคครับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยเรียนกฎของนิวตันไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องรอกไปแล้วนะครับ ก็คือเรียนก็ไปสอง สองหัวข้อ คือคือเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าไอตัวกฎของนิวตันเองเนี่ยครับ ถือว่าเป็นกฎที่สำคัญมากในวิชากลศาสตร์ เพราะเรารู้นี่ว่านิวตันเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญมากกับวิชากลศาสตร์ทั้งหมดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ยครับที่มันจะใช้งานได้มันจะใช้ได้ในกรอบไหนนะ ตอบดิ อ่าถูกต้องกรอบอ้างอิงเฉื่อย ซึ่งกรอบอ้างอิงเฉื่อยความเร่งต้องเป็นยังไงนะ เป็นศูนย์แบ่งออกเป็นกี่เคสครับ แบ่งออกเป็นกี่เคส แบ่งออกเป็นสองเคส เคสแรกคือกรอบนั้นต้องอยู่นิ่งๆ หรือเคสที่สองคือกรอบนั้นต้อง ตอบเลย มีความเร็วคงที่ โอเคไหมครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่แม่นนะ กลับไปทวนก่อนนะครับ อย่าลืมนะ ถ้ายังไม่แม่น กลับไปทบทวนก่อน พวกเราทำความเข้าใจดีนะ การเรียนให้ประสบความสำเร็จนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ย ไม่ว่าพวกเราจะไปเจออาจารย์ที่เขาเก่งมาก อธิบายเก่งมาก หรือไปเจอคนที่อธิบายเราแล้วลึกซึ้งเข้าใจรายละเอียด แต่ถ้าพวกเราไม่ทบทวนด้วยตัวเอง ไม่กลับไปทวน ไม่กลับไปอ่าน ไม่กลับไปทบทวนทำความเข้าใจ ไม่กลับไปทำโจทย์ จำไว้ เราจะไม่ประสบความสำเร็จในฟิสิกส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเรียนให้เข้าใจแล้วทบทวน ทบทวนเสร็จทำโจทย์ครับ แล้วพวกเราจะเก่ง โอเคไหม อันนี้คือ step ของการที่จะทำให้เก่งวิชาฟิสิกส์ ฟิสิกส์ไม่มีอะไรเลยครับ เรียนให้เข้าใจ ทบทวนแล้วทำโจทย์ แค่นั้นเลย โอเคไหม แค่นั้นเลยครับ อ่ะ เรียนไปแล้วเนาะ กฎของนิวตันมีสามข้อกฎข้อที่สำคัญมากก็จะเป็นกฎข้อที่สอง ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกไหม แต่ไอ้กฎข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นการเอาไว้นิยามว่า เฮ้ย กรอบที่เราคิดต้องเป็นกรอบเฉื่อยนะ ถ้ากรอบมันไม่เฉื่อย กฎนิวตันเป็นจริงเปล่า เป็นจริงไหม เออ ไม่จริงเนาะ ไอ้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ยก็ไม่จริงนะครับ อ่า ซึ่งซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็แบ่งออกเป็นสอง part ถูกไหม แบ่งออกเป็น เดี๋ยวดูนะ ก็แบ่งออกเป็น A เป็นศูนย์ ถ้า A เป็นศูนย์ก็ซิกมา F เท่ากับศูนย์อันเนี้ยเป็นกฎสมดุลถูกไหมครับ แล้วก็ถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์ก็คือมีความเร่ง อันเนี้ยก็จะเป็นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกไหม ก็จะเป็นกฎที่มีความเร่งเอามาใช้งานอ้าวแล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความเร่งเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงกับกฎการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงได้นะ เพราะในกฎการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงมันมีสี่สูตรที่เกี่ยวกับความเร่งมีอะไรบ้าง ตอบเลย อ่ะเราจะเรียงลำดับยังไงก็ได้นะ v เท่ากับ u บวก at เห็นไหมมี a เอามาหามาแล้วมาหา a หาแรงได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as เห็นปะเอามาใช้งานได้ มีอะไรอีก s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเนี่ยเอามาใช้งานได้และ s เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเห็นไหมว่าเราเอา a มาใช้งานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไอ้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมันไม่ได้อยู่เป็น independent นะ เออมันไม่ได้อยู่เป็นอิสระของตัวมันเองนะมันสามารถ ขึ้นอยู่กับมันสามารถ depend on มันสามารถขึ้นอยู่กับ หลายๆบทได้ บทที่สำคัญที่สุดคือบทเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ มันมีความเร่งไงเอาความเร่งมาใช้งานแล้วมันก็ยังเอาถูกเอาไปใช้ในหลายๆบทเลยไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็ได้การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ก็ได้คือคือมันใช้งานได้เยอะมาก โอเคไหมเพราะงั้นกฎนิวตันถือว่าเป็นกฎที่สำคัญมากนะครับเราทำความเข้าใจดีๆนะแล้วกรอบทุกกรอบต้องเป็นกรอบเฉื่อย ถ้ากรอบไม่เฉื่อยก็ต้องหากรอบเฉื่อยให้เจอ ว่ากรอบเฉื่อยอยู่ตรงไหน โอเคไหมถ้ากรอบมันไม่เฉื่อยก็ต้องน้องก็ต้องหากรอบเฉื่อยให้เจอว่าเฮ้ยกรอบเฉื่อยมันอยู่ตรงไหนวะ ยกตัวอย่างเหมือนข้อนี้ใช่ไหม ข้อไหนละอ่ะข้อนี้เนี่ยยกตัวอย่างเหมือนข้อนี้ครับ ข้อนี้คือ เอ่อตัวกรอบเองเนี่ยครับมันเป็นกรอบที่ไม่เฉื่อยถูกไหมก็คือมันอยู่ในลิฟต์แต่ตัวลิฟต์เนี่ยมันเกิดการเคลื่อนที่อยู่ถูกปะไอตัวลิฟต์เนี่ยมันก็เกิดการเคลื่อนที่ลงถูกปะแล้วไอวัตถุของเรามันก็เคลื่อนที่เพราะงั้นไอวัตถุก็มีความเร่งไอตัวลิฟต์ก็มีความเร่งซึ่งในเคสแบบนี้เนี่ยเราจะถือว่า เฮ้ยถ้าเราขึ้นไปมองบนลิฟต์อะ ลิฟต์มันจะถือว่าเป็นกรอบที่ไม่เฉื่อย ถูกปะเพราะลิฟต์มันเคลื่อนที่อยู่ดังนั้นเราต้องกระโดดลงมาบนโลกเพื่อมองว่าเฮ้ยวัตถุมันอยู่ในลิฟต์ว่ะแล้ววัตถุมันเคลื่อนที่ลงว่ะแล้วลิฟต์มันก็เคลื่อนที่ลงว่ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าวัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ลงพร้อมลิฟต์แสดงว่าความเร่งของวัตถุก็ต้องบวกกับความเร่งของลิฟต์ทันไหม ทันปะเพราะเราไปยืนมองบนโลกแล้วอะ อ่ายกตัวอย่าง เหมือนน้องนั่งอยู่ในรถเหมือนน้องเห็นคนคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถ รถยนต์แล้วน้องอยู่อยู่ข้างนอกแล้วรถยนต์นั้นเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องก็จะเห็นว่าอีกวัตถุหรืออีกคนที่มันนั่งอยู่ในรถมันเคลื่อนที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวมันเองจะนั่งนิ่งๆบนรถแต่เราไม่ได้มองบนรถนี่เราไม่ได้ขึ้นไปยืนแล้วมองบนรถว่าเฮ้ยเด็กหญิง เอ มันนั่งอยู่นิ่งๆว่ะพี่ไม่ใช่เราไปมองบนโลกไปมองบนพื้นเราไปยืนบนพื้นแล้วเห็นว่าเด็กหญิง เอ มันติดไปกับรถมันเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้แหละคือการเลือกกรอบ โอเคไหมอันนี้แหละคือการเลือกกรอบว่า เฮ้ยเราต้องเลือกกรอบให้นิ่งนะซึ่งกรอบที่ส่วนใหญ่นะกรอบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปดูที่กรอบโลกเป็นหลักคือกระโดดลงไปที่โลกวิ่งลงไปบนโลกไปยืนบนโลกแล้วมองวัตถุ ทันไหม โอเคเนาะ เอ่อถ้าใครสงสัยเนี่ยน้องสามารถ direct ข้อความมาหาพี่ได้เลยนะอาจจะ เอ่อไป direct ในเฟซก็ได้ในเพจหรือไปใน direct direct ใน ไอ จี ก็ได้ครับได้หมดเลยทุกช่องทางเลยอ่าช่องทางไหนก็ได้หรือไปแอคหลักพี่ก็ได้ไม่ไม่มีปัญหาถามช่องทางไหนก็ได้พี่ตอบให้หมดโอเคปะ อ่าขอให้ถามมาเดี๋ยวถ้าน้องงงก็เดี๋ยวพี่อาจจะ โทรอธิบายน้องเลยไอเนี้ยไม่ต้องพิมพ์อยู่เสียเวลาก็โทรอธิบายไปเลยน้องเข้าใจยังไงน้องอธิบายน้องพูดมาแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายไปให้ โอเคปะเพราะฉะนั้นน้องน้อง direct ข้อความมาได้เลยไม่ต้องกังวล นะครับโอเคเนาะอ่ะอันนั้นก็จะจบไปสำหรับการทบทวนนะครับเกี่ยวกับกฎของนิวตันนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนอีกกฎหนึ่งนะครับซึ่งกฎนี้เป็นกฎแรงดึงดูดนะครับเป็นกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตัน ซึ่งนิวตันเนี่ยเขาค้นพบว่า เฮ้ย วัตถุทั้งหลายในเอกภพเนี่ยครับในเอกภพของเราเลยนะใน universe เนี่ย มันจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะครับโดยขนาดของแรงดึงดูดเนี่ย ของวัตถุคู่คู่หนึ่งนะมันออกแรงกันเป็นคู่คู่ไงเพราะการที่จะดูดกันได้ก็ต้องดูดกันเป็นคู่คู่ถูกปะอ่ามันต้องดูดกันเป็นคู่คู่เขาบอกว่าอีกขนาดของแรงที่เป็นคู่คู่นะครับมันจะแปรผันตรงกับผลคูณระหว่างมวลทั้งสอง และก็จะแปรผกผันกับระยะ กำลังสอง ระยะห่างกำลังสองซึ่งเวลาเราคิดระยะห่างของวัตถุที่มันมีมวลมีรูปทรงเนี่ยเราจะคิดจากจุด ซี เอ็ม ไปยังจุด ซี เอ็ม จุด ซี เอ็ม คืออะไร Center of Mass Center of Mass ภาษาไทยคืออะไรครับ ตอบเลย คือ จุดศูนย์กลางมวลก็คือวัดจากจุดศูนย์กลางอันที่หนึ่งไปยังจุดศูนย์กลางอันที่สองประมาณนั้นโอเคไหมซึ่ง กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยครับ มันเป็นกฎที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายซึ่งมันจะเป็นไปตามสูตรที่ เนี่ยที่พี่เขียนเอาไว้เลยนะครับ เอฟ จี ก็เท่ากับ จี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง เอ็ม หนึ่ง ก็คือมวลก้อนที่หนึ่ง เอ็ม สอง ก็คือมวลก้อนที่สองอย่าลืมระยะ R จะเป็นระยะที่วัดจาก Center of Mass ของอันที่หนึ่งไปยัง Center of Mass ของอันที่สองมันจะเป็น Center of Mass ถึง Center of Mass โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ่อมันมีวัตถุนะครับมาอยู่ใกล้ดาวเคราะห์ที่เราสนใจ เช่นเราสนใจดาวเคราะห์ตัว M ใหญ่เนี่ยไอไอดาวเคราะห์ตัว M ใหญ่เนี่ยคือดาวเคราะห์ที่เราสนใจอาจจะไม่ใช่โลกก็ได้อาจจะเป็นดาวอังคารก็ได้อาจจะเป็นดาวพุธก็ได้แล้วแต่ได้หมดหรืออาจจะเป็นดาว A ก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะ ถูกไหมก็ได้ครับไปอยู่ในระบบอื่นก็ได้ไปอยู่ในดาราจักรอื่นก็ได้ ทันปะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ เเมื่อไหร่ก็ตามที่มีวัตถุมาใกล้กับดาวเคราะห์ที่สนใจเราสามารถหาแรงดึงดูดระหว่างกันได้ ซึ่งเราก็จะตั้งเลยเป็นซิกมา F เท่ากับ จี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R กำลังสอง ซึ่ง e ซิกมา F เนี่ยก็จะมีแรงเดียวคือแรงดึงดูด ถูกปะ เป็นแรงที่ดาวเคราะห์ดูดวัตถุ ถูกปะซึ่งแรงที่ดาวเคราะห์ดูดวัตถุมันจะดูดพุ่งลงมันก็คือแรง เอ็ม จี ถูกไหมมันคือน้ำหนักไง ถูกปะเพราะตรงดาวเคราะห์อะครับ ตรงดาวเคราะห์ มันก็จะมีแรงค่าความเร่งโน้มถ่วงของมัน ไม่ได้มีแค่โลกนะครับไม่ได้มีแค่ G โลกนะไอ้ค่าที่เราเรียนว่า G เท่ากับสิบนั่นคือ G โลกครับ โอเคเปล่าไม่ได้เรียนแค่ G โลกเราเรียนได้หลาย G โอเคไหมอาจจะเป็น G ของดาวเคราะห์อาจจะเป็น G ของดวงจันทร์อาจจะเป็น G ของดาวอังคารได้หมด เพราะงั้นแรงดึงดูดก็จะเป็น เอ็ม จี ของ G บริเวณที่สนใจ ก็จะเท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง M ใหญ่คูณ M เล็กส่วนด้วย R กำลังสอง เพราะฉะนั้น M เล็กก็ตัดกัน ถูกไหมเนี่ยน้องดู M เล็กก็จะตัดกันพอ M เล็กตัดกันปั๊บก็เหลือ G เท่ากับ G ใหญ่ M ใหญ่ส่วน R กำลังสองซึ่งอีกค่า G ใหญ่อะมันเป็นค่านิดโน้มถ่วง ซึ่งมันเป็นค่าคงที่ มีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณด้วย สิบกำลังลบสิบเอ็ด นิวตันเมตรกำลังสองส่วนกิโลกรัมกำลังสองอันเนี้ยเป็นค่านิดโน้มถ่วงสเกล เป็นค่านิดโน้มถ่วงสเกลเป็นค่าคงที่ โอเคเปล่าเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นถ้ารู้ค่า G ซึ่งโจทย์ให้มาอยู่แล้วหรือเขาอาจจะกำหนดมาหน้าปกข้อสอบ อ่ะ ถ้าและก็รู้ค่ามวล M มวล M ใหญ่ ถ้าสนใจโลกก็มวล M โลกถ้าสนใจดาวอ่า ดวงจันทร์ก็มวลดวงจันทร์น้องแทนลงไปน้องก็จะได้ G ที่สนใจ อย่าลืมว่าระยะ R น้องสังเกตเห็นปะระยะ R เนี่ยจะวัดจาก center ถึง center นะซึ่งมันจะมักหลอก มันหลอกตรงไหนรู้ปะ มันจะหลอกตรงนี้มันจะให้ระยะนี้มา มันจะบอกว่าอีเนี่ยห่างกันเป็น R เท่ากับอะไรบางอย่างไม่รู้ มันบอกว่าผิวสองผิวห่างกันเท่านี้ แล้วก็บอกมาว่ารัศมีของ อาร์ เอ็ม เป็นเท่าไหร่ และรัศมีของ อาร์ เอ็ม ใหญ่เป็นเท่าไหร่ บอกมาสองอัน อย่าเผลอเอา R เล็กไปคิดอย่างเดียวนะ ต้องบวก อาร์ เอ็ม ด้วยและบวก อาร์ เอ็ม ใหญ่ด้วย เพราะ อาร์ เอ็ม คืออันนี้ ถูกไหม อันนี้คือ อาร์ เอ็ม และ อาร์ เอ็ม ใหญ่คืออันนี้ เนี่ย อาร์ เอ็ม ใหญ่ เพราะงั้นมันก็จะได้เป็น อาร์ เอ็ม เล็ก บวก R เล็ก บวก อาร์ เอ็ม ใหญ่ จะได้เป็น R รวมที่มันเป็น center to center นั่นเอง ทันไม่ทัน ทันไหมครับ ทันเนาะ ระวังนะครับ อันนี้คือจุดที่จะพลาด อันนี้คือจุดที่จะพลาดในการทำข้อสอบ คือโจทย์อะบอกมาระยะนี้ ซึ่งมันเป็น R แต่เวลาใช้งานเนี่ยเราต้อง อันเนี้ยเป็น อาร์ เอ็ม ใหญ่นะ เอ้ยขอโทษ อันนี้เป็น อาร์ เอ็ม เล็ก และอันนี้เป็น อาร์ เอ็ม ใหญ่นะ ซึ่งต้องบวกกันทั้งสามก้อน เพื่อที่จะได้เป็นระยะ R รวม ที่เป็น center to center ทันปะที่เป็น ซี เอ็ม to ซี เอ็ม ทันไหมครับ ทันนะครับ ไปต่อนะ คราวนี้ครับ เอ่อ น้องมาดูโจทย์เลย เปิด เปิด น้องเปิดไปหน้าถัดไปครับ เปิดไปหน้าถัดไป ไม่ใช่หน้าถัดไปขอโทษ เนี่ยหน้านี้ครับ A level ปีหก ข้อนี้ถือว่าออกดีครับ พี่มีความรู้สึกว่าเขาออกดี เขาออกผสมกันสองบทนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการแก้ว่าแก้ยังไงนะครับ เขาบอกว่าปล่อยวัตถุหนึ่งให้ตกในบริเวณที่มีสนามโน้มถ่วงของของอ่าคงตัว สนามโน้มถ่วงคงตัว ค่า G คงตัว ซึ่งไม่รู้ G ของใครนะ ใกล้ผิวโลก อ๋อ G โลก อ่ะ อันนี้ G โลก พี่ก็เขียนเป็น จี อี ก็คือย่อมาจาก G ของ Earth โอเคเปล่า พบว่าวัตถุเนี่ยตกถึงพื้นในเวลา หนึ่ง วินาที อ่ะ ประโยคสีเหลือง แล้วก็บอกว่าเมื่อวัตถุนี้ อันนี้คือขึ้นประโยคต่อไป เวลาอ่านโจทย์ฟิสิกส์นะ เมื่อวัตถุนี้ปล่อยมาจากระดับความสูงเดียวกัน ปล่อยมาจากระดับความสูงเดียวกันใกล้ผิวดาวเคราะห์ A จะตกถึงพื้น ห้า วิ อันนี้คือเกิดที่ จี เอ ถูกปะ แล้วก็บอกว่าอะไร รัศมีของดาวเคราะห์ A มีค่าเป็น สิบ เท่าของรัศมีโลก มวลของ A จะเป็นกี่เท่าของมวลของโลก อาหามวลของ A แล้วตอบอยู่ในมวลของโลก แล้วก็บอกว่ากำหนดให้การเคลื่อนที่ในพิจารณาเฉพาะแรงโน้มถ่วงของโลกเท่านั้น คือไม่พิจารณาแรงต้านอากาศนั่นเอง ซึ่งถ้าโจทย์ไม่กำหนดว่า เฮ้ย ต้องพิจารณาแรงต้านเท่า เอ่อ แรงโน้มถ่วงเท่านั้น เราก็ต้อง assume นะครับ ตั้ง assumption เอง ตั้งสมมติฐานเองว่า Assumption ตั้ง assumption ขึ้นมาเองว่าเราไม่คิดแรงต้านอากาศ จำไว้ครับว่าในระดับม.ปลายเราไม่สนใจแรงต้านอากาศ โอเคเปล่า เราไม่สนใจแรงต้านอากาศนะครับ ทันเนาะอ่ะไปดูกันต่อ คราวนี้เนี่ยครับเอ่อ คิด คิดออกมาก่อนเขาบอกว่าที่ระดับความสูงเดียวกันใช่ไหมที่ระดับความสูงเดียวกันแปลว่าเราต้องหาความสูงมาก่อน งั้นไปหามาจากไหนก็ต้องไปหามาจากประโยคไฮไลท์สีเหลือง ปล่อยวัตถุ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อยลงมาแล้วตกลงมาที่ผิวโลกเขาบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยใช้เวลา t เท่ากับหนึ่งวิ ภายใต้แรงโน้มถ่วงเป็น จี อี ก็คือมีค่าเท่ากับ G ทันไม่ทัน จี อี ก็เท่ากับ G เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็หามาปล่อยก็ U เท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีถูกไหมใช้สูตรไหนเพื่อให้หา S มาได้ S ก็จะเท่ากับ มีอะไรมี U มี G มี T หา S ใช้สูตรไหนครับ S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง ทันไหมครับ ทันเปล่า ทันเนาะ อุ้ยขอโทษ อ่ะแก้ครับเพราะ S ก็จะเท่ากับ ยู ที ก็เป็นศูนย์เนาะเพราะ U เป็นศูนย์ก็หนึ่งส่วนสอง G Earth T ยกกำลังสองก็คือ T อะไรครับ ก็คือหนึ่งยกกำลังสองเพราะฉะนั้น G Earth ส่วนสองมันก็จะเท่ากับ ขอโทษ S มันก็จะเท่ากับ G Earth ส่วนสองนั่นเอง ทันไหมอ่ะตั้งเอาไว้ แล้วเอาไปใช้งานต่อ เขาบอกว่าปล่อยวัตถุเนี่ยพบว่าตกห้าวิที่ระดับ S เดียวกัน งั้นแสดงว่า เราก็ใช้สูตรเดิมเลย S เท่ากับ ยู ที บวกหนึ่งส่วนสอง G จี เอ แล้วนะนี้ T กำลังสอง แล้ว S อ่ะมันบอกว่าใช้ S เดียวกันซึ่งเราหามาแล้วว่า S มันเท่ากับ G Earth ส่วนสองถูกไหมเพราะงั้นตรงนี้ก็จะเป็น G Earth ส่วนสองเท่ากับ U ก็เป็นการปล่อยก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม เพราะหนึ่งส่วนสอง G Earth ก็จะเป็นอ่า จี เอ ก็เป็น จี เอ ไป T กำลังสองก็ห้ากำลังสองก็ยี่สิบห้าก็เลขสองตัดกัน เพราะงั้นเราจะได้ว่าอ๋อ G Earth เท่ากับยี่สิบห้า จี เอ นั่นเอง เพราะ G ของโลกจะเป็นยี่สิบห้าเท่าของ G ของดาวเคราะห์ที่สนใจ ทันปะ ทีนี้ครับ เขาถามว่า มวลเป็นกี่เท่า มวลเป็นกี่เท่า คิดยังไง มวลของดาวเคราะห์นั้นเป็นกี่เท่า จากสูตร จากสูตรนะครับ จากสูตรนะ F เท่ากับ G M M ส่วน R กำลังสองแล้วเป็นซิกมาแล้วมันมีแรงเดียวคือแรงโน้มถ่วงถูกปะมันมีแรงโน้มถ่วงแรงเดียว เพราะนั้นก็จะเป็น M G เท่ากับ G M M ส่วน R กำลังสอง ทันปะ อีนี้เป็นมวลของวัตถุตัดทิ้ง อันนี้เป็นมวลของวัตถุ เพราะน้องสังเกตครับ สังเกตว่า สังเกตนะครับ ค่า G อะครับ G เนี่ย มันจะแปรผันตรงกับ M ใหญ่ แล้วก็แปรผกผันกับ R กำลังสอง ทันไหม เพราะโจทย์ถามอะไรล่ะ โจทย์ถามว่ามวล A จะเป็นกี่เท่าของมวลของมวลโลก ถูกปะ งั้นถ้าพี่ตั้งแบบนี้ได้ปะ พี่รู้ว่า เฮ้ย G อ่ะ มันแปรผันกับ M ส่วน R กำลังสองนะ งั้นแปลว่า M อ่ะต้องแปรผันกับ G แล้วก็ R กำลังสองแบบนี้ ทันเปล่า อันนี้วิธีการแก้โจทย์ของพี่นะ พี่จะมองการแปรผัน พี่ไม่ พี่มักไม่ตั้งสองสมการแล้วจับหาร พี่มองการแปรผันในหัวเลยว่า ใครแปรผันกับใคร แล้วโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการให้เอา เอ็ม เอ เป็นกี่เท่าของ เอ็ม บี ใช่ไหม งั้นพี่ก็เอา เอ็ม เอ ส่วน เอ็ม บี M Earth เลย งั้นมันก็จะแปรผัน แปรผันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปเลยก็ได้ G A R A กำลังสองส่วนด้วย G E R E กำลังสอง แล้วเราก็แทนค่าได้เลย เพราะเรารู้แล้วครับว่า G A ต่อ G E เป็นเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้ครับ น้องดูนะ ถ้าน้องเอา G A ตั้งอยู่ แล้วน้องย้าย G E ลงมาหาร แล้วน้องย้าย ยี่สิบห้า ลงไป มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน ยี่สิบห้า ใช่ไหม เท่ากับ G A ส่วน G E ซึ่งก็ตรงตามที่โจทย์ต้องการ คือพจน์นี้แล้ว เราเอามาแทน ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน ยี่สิบห้า โอ้ย ขอโทษ มองไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ ดูนะ ก็จะได้ หนึ่ง ส่วน ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น อาร์ เอ ส่วน อาร์ อี เอากำลังสองออก ซึ่งเขาตอบว่าอะไร รัศมี A เป็น สิบ เท่าของรัศมีโลก งั้นแสดงว่า E เนี่ยเป็น สิบ อาร์ ส่วน R เพราะเป็น สิบ เท่าไง อาร์ เอ เป็น สิบ เท่าของโลก งั้น อาร์ เอ พี่ให้เป็น สิบ อาร์ เลย แล้ว R โลกก็เป็น R งั้นยกกำลังสอง ตัด ตัด เพราะงั้นคำตอบก็จะออกมาเป็น สี่ ทันปะ เพราะ สิบ กำลังสองมัน หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ก็เป็น สี่ เพราะงั้นคำตอบก็จะได้เป็น สี่ เพราะเขาถามอะไร เขาถามว่ามวลเป็นกี่เท่าใช่ไหม นี่ไง เสร็จแล้วเนี่ย มวล A ต่อมวล E ก็จะกับ สี่ เท่า จบ ยากไหม ไม่ยาก ข้อนี้ออกดีครับ ออกดีมาก คือมันออกดีตรงที่ว่ามันเนี่ยเอามาประยุกต์กับ เอ่อการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงอะครับในแนวดิ่งอะแล้วก็เอามาใช้กับเรื่องกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลพี่ยกให้ข้อนี้ออกเป็นข้อที่ออกดีในระดับต้นๆที่สสวทออกเลยครับออกดีมาก นะครับก็ต้องอวยยศเขาเพราะเขาออกดีมาก โอเคเปล่า โอเคเนาะอ่ะก็จะจบสำหรับเรื่องของกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับก็อย่าหลงนะอย่าสับสนประเด็นครับมันก็จะมีประเด็นเรื่องของ ค่า R ถูกไหม แล้วก็ ประเด็นเรื่องของการใช้งานสูตรจริงๆสูตรเนี้ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับก็ใช้งานไปตามนี้เลย โอเคเปล่า มี G มี G เล็กมี G ใหญ่มีมวลใหญ่มีมวลเล็กมีค่า R แค่นั้นเลยครับเรื่องนี้ โอเคเปล่า แค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปแรงเสียดทานแยกอีกต่างหากให้มันเป็นเรื่องๆไป โอเคนะครับเดี๋ยวพวกเราก็ เรียนจบแล้วก็ทบทวนหน่อย นะครับเขียนสูตรออกมาหน่อยทบทวนแล้วก็ เดี๋ยวไปเรียนไปเรียนเรื่องแรงเสียดทานกันต่อโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันเรื่องแรงเสียดทานครับสวัสดีครับ